โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแห่งคนรักบิ๊กไบค์นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่นี่เลยนี่ร้านข้างหลัง ป้ายอาจจะกลับหัวหน่อยนะ ก็คือหน้าช็อปของ Liqui Moly ครับผมวันนี้เรามีหนึ่งสินค้ามานำเสนอครับผมก็ท้าความก่อนเรื่องของเรื่องเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูสินค้าก่อนนี่คือนี่เลยนี่ น้ำยาทำความสะอาดหัวฉีดก็ท้าความก่อนก็เรื่องของเรื่องเนี่ยผมอ่าตั้งใจจะไปหาซื้อตัวที่มันดูแลพลาสติกสีดำเนาะเพราะว่าไอ เอส พันเนี่ยมันมันมันมีพลาสติกสีดำแล้วมันซีดเออตั้งใจจะไปหาซื้อไอตัวนั้นมาขัดเงาให้มันเงาขึ้นแต่ Facebook มันเด้งตัวนี้ขึ้นมา <laughs> น้ำยาทำความสะอาดหัวฉีดก็เอ๊ะผมก็สงสัยว่ามันคืออะไรเนาะมันคืออะไร
มันคืออะไร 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 มันคืออะไร
โอเคเนาะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นน้ำยาทำความสะอาดหัวฉีดนะผมก็หลักการของมันก็คือ เข้าไปอ่าขจัดคราบเขม่าคราบตะกันบริเวณหัวฉีดครับที่เกาะบริเวณหัวฉีดหรือวาล์วหรือว่าอ่า ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเผาไหม้นะครับผมตัวนี้จะไปทำความสะอาด ข้างในแล้วก็จะทำให้รถของเราเนี่ยมีอัตราเร่งที่ดีขึ้นเหมือนที่เราออกมาใหม่ๆเพราะว่าแน่นอนเราซื้อรถมาเนี่ยวิ่งไปนานๆปีสองปีหรือว่าหลายๆหมื่นกิโลเมตรเนี่ยผมว่า ตรงหัวฉีดเนี่ยมันต้องมีคราบสกปรกบ้างแหละเนาะเออก็ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับก็จะช่วยไปทำความสะอาดให้ไม่มากก็น้อยนะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะเพราะว่า ไม่งั้นมันคงไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมานะใช่ไหมเออใช่ไหมผมคิดอย่างนั้นนะเออแน่นอนว่า Liqui Moly ครับมาจากเยอรมนีฮะแน่นอนว่า เอส พัน ก็จากเยอรมนี ก็ไม่ต้องแปลกใจครับผมใช้แน่นอนครับวัยรุ่นเยอรมัน โอเคครับผมก็วิธีการใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากก็คือขวดนี้เอาจริงๆเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันคนละสีกันนะแต่จริงๆเนี่ยข้างในมันคือเหมือนกันแต่แค่มันคนละความจุกันไอ้นี่นะ ขวดเล็กมันจะแค่เอ่อแปดสิบมิลลิแอมขวดเล็กส่วนขวดใหญ่ ขวดใหญ่ขวดนี้จะอยู่ที่เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าข้างในมันเหมือนกันแต่ว่ามันแค่คนละสีกันเออไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องแปลกใจเวลาไปซื้อก็ซื้อแบบไหนก็ได้ ก็สังเกตง่ายคือไอ้ขวดเล็กเนี่ยขวดเล็กอะขวดนี้นะขวดเล็กเนี่ยมันจะ เติม กับรถที่มีถังน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ ห้าถึงสิบ ลิตรก็คือเนี่ยหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆนะ ขวดใหญ่เติมไป หนึ่งขวดต่อหนึ่งถังน้ำมันเข้าใจไหม เติมน้ำมันไปเต็มถังแล้วก็เติมขวดนี้เข้าไปขวดใหญ่เออหรือว่าขวดเล็กก็ได้มันมีบอกอยู่แล้วอ่ะก็คือขวดใหญ่เนี่ยใช้กับถังน้ำมันที่มีความจุ สิบห้าถึงยี่สิบ ลิตรนะเออ ส่วนขวดเล็กเนี่ยขวดเนี้ยใช้กับน้ำมันใช้กับถังใช้กับรถที่มีถังน้ำมันความจุ ห้าถึงสิบ ลิตรเออก็เติมน้ำมันไปแล้วก็เติมไอ้พวกนี้เข้าไปได้เลยนะเออนี่ เนาะ ก็ส่วนการทำงานของมันก็บอกไปแล้วเนาะว่ามันเข้าไปขจัดคราบแถวหัวฉีดเนาะก็ อย่าง เอส พัน เนี่ยข้างหลังผมเนี่ย เอส พัน อ่าถังน้ำมัน สิบหกจุดห้า ลิตรนะก็เติมน้ำมันไป สิบ อ่าเต็มถังนั่นแหละเออแต่ไม่ต้องล้นนะให้มันเหลือพอที่จะเติมตัวนี้ไปนะผมก็เติมน้ำมันไปเต็มถังแล้วก็เติมไอ้ขวดใหญ่ขวดนี้ขวดเดียวได้เลยเพราะว่า มันเหมาะสำหรับรถที่มีความจุ อ่าถังน้ำมัน สิบห้าถึงยี่สิบ ลิตรเนาะ เอส พัน เนี่ยสิบหก ลิตรก็เติมขวดนี้ขวดใหญ่ไปได้เลยนี่ ส่วน อาร์ วัน อาร์ วัน กับ แซด เอ็กซ์ สิบ เนาะสิบเจ็ด ลิตรเติมเต็มถังไปแล้วก็เติมตัวนี้ ต่อไปได้เลยนี่ ซี บี อาร์ พัน เท่าไหร่ สิบหกจุดหนึ่ง ลิตรก็เติมเต็มถังแล้วก็เติมตัวนี้เข้าไปได้เลยส่วนพวกอ่าตระกูลคาร์เล็ก อ่า อ่าพวก อาร์ สิบห้า เนี่ย อาร์ สิบห้า เท่าไหร่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณถังน้ำมันสิบเอ็ดลิตรป่ะ อาร์ สิบห้า เออถ้าถ้าจำไม่ผิดนะสิบเอ็ดลิตรแนะนำว่าสิบเอ็ดลิตรเนี่ยเติมเต็มถังไปแล้วก็เติมซื้อขวดเล็กมาเติมได้เลยนี่ ขวดนี้เหมาะสำหรับ ห้าถึงสิบ ลิตรแต่พวก อาร์ สิบห้า เนี่ย อ่า อ่าถังน้ำมันมาสิบเอ็ดลิตรเนาะก็เติมเต็มถังแล้วก็เติมตัวนี้ ต่อไปได้เลยนี่ตัวนี้ ถามว่ามันจำเป็นไหม ผมไม่อยากพูดว่ามันจำเป็นให้มองเป็นว่า อ่า มันเป็นการดูแลรักษามากกว่าเนาะเออพวกหัวฉีดน่ะมันมีผลิตภัณฑ์แบบนี้มาแล้วอะเราก็ หัวฉีดอะเราเราเราเป็น user ทั่วไปเราไม่ใช่ช่างเราเราไม่สามารถดูแลมันได้อยู่แล้วอะใช่ไหมถามว่า ใช้ถี่ขนาดไหนใช้เยอะไหมก็ ทุกทุก ห้าพัน โลทุก ห้าพัน โลใช้ครั้งหนึ่งหรือว่า หรือว่าไม่อยากจำว่า ห้าพัน โลเนี่ยก็แนะนำว่าปีนึงใช้ครั้งหนึ่งก็ได้ง่ายดีนะเนี่ยปีละครั้งหรือว่า ห้าพัน โลก็ได้เนี่ย ถามว่าสิ้นเปลืองไหม เนี่ยขวดใหญ่ขวดนี้ที่ผมถืออยู่นะ ขวดละสามร้อยเก้าสิบบาทขวดเล็ก ขวดเล็กหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเออ แค่ปีละครั้งเอ้ยแค่ปีละครั้งหรือ ห้าพัน โลผมว่าไอ้ราคาขนาดเนี้ยมันมันไม่เยอะนะเท่ากับเรากินเหล้าเรากินเหล้ายังใช้เงินเยอะกว่านี้อีกอะเนาะเนี่ยโอเคครับผมแล้วถ้าถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับใครก็บอกได้เลยว่าเหมาะกับทุกคนทุกรถทุกยี่ห้อที่อยากดูแลรถครับผมถามว่ามันจะเป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์ไหมผมว่า ระดับเยอรมัน Engineering เนี่ยโอ้โหไม่ไม่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนเนาะเพราะว่า ไอ้รถแบรนด์ยักษ์ใหญ่นี่ก็มาจากเยอรมันเยอะนะไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz นะ Audi นะครับผม Porsche นะครับผมแล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็มาจากเยอรมันนะ กับไอ้แค่ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหัวฉีดผมว่าเขาน่าจะวิจัยมาอย่างดีแล้วเนาะนี่ โอเคเดี๋ยว จริงๆเนี่ยอยากจะเติมให้ดูแต่ว่าแต่ว่าจริงๆเนี่ยคลิปนี้จะเติมให้ดูนะแต่ว่าไปเติมน้ำมันไปเติมน้ำมันมาแล้วเด็กปั๊มเขาเติมแบบแม็กเลยเติมเกือบล้นเลยก็ไม่สามารถเทเพิ่มเข้าไปได้นะผมเดี๋ยวก็ รอให้มันหมดไปสักนิดนึงเดี๋ยวมันจะเติมไอ้ตัวนี้ใส่ไปเนาะแล้วก็ได้ผลยังไงเนี่ยเดี๋ยวรีวิวให้ฟังครับผมแต่ว่า มันน่าจะได้ผลดีอยู่แล้วเนาะถ้าไม่งั้นเขาคงไม่ผลิตตัวนี้มาเอาเป็นเท่านี้แล้วกันถ้าใครอยากจะดูแลความสะอาดหัวฉีดเนี่ยผมก็แนะนำซื้อตัวนี้ นี่ เพราะว่าไอหัวฉีดข้างในเราเป็น user ใช้รถปกติทั่วไปเราไม่สามารถถอดมาล้างเองได้อยู่แล้วเนาะ ก็ไหนๆมันก็มีผลิตภัณฑ์ที่ เราสามารถทำง่ายๆทำง่ายๆเลยแค่เติมน้ำมันให้เต็มถังแล้วก็ เทตัวนี้เข้าไปมันก็ไปทำความสะอาดพวกหัวฉีดได้แล้วมันก็ง่ายเนาะอืมง่ายมากๆไม่ต้องแบบต้องถอดถึงมือช่างเอามาล้างไงผมว่าไม่จำเป็นเลยเนาะก็ สำหรับรถใครที่วิ่งมานานๆแล้วรู้สึกว่า อัตราเร่งมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยตอบสนองนะผมแนะนำตัวนี้มันน่าจะตอบโจทย์และง่ายที่สุดในการใช้นะครับผมก็ Liqui Moly เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผมสำหรับน้ำยาล้างหัวฉีดเนาะก็คลิปนี้น่าจะเท่านี้แหละเออก่อนไปเนี่ยเดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูนะว่าอ่าก่อนใช้หลังใช้สำหรับการเติมน้ำยาล้างหัวฉีดอ่ะมันมันเห็นผลชัดเจนแค่ไหนก็คลิปนี้ผมเอามาจากอ่าทาง อ่า Liqui Moly เลยนะครับผมคลิปนี้เอามาจากเยอรมันเลยเขาทำการวิจัยมาแล้วเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยคลิปนั้นแล้วกันครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวไม่แน่เนี่ยคลิปหน้าอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวอื่นของ Liqui Moly ก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้รู้จักกับเจ้าของร้านแล้วก็ โอเคเออลืมไปก็ ใครอยากซื้อ Liqui Moly นะแนะนำว่า ให้ซื้อที่ช็อปเท่านั้นนะเพราะว่าตอนนี้มันมีสินค้าปลอมเยอะมากนะแล้วก็ ไม่อยากให้แบบ ได้ของปลอมไปเติมในเครื่องยนต์ของเราอยากให้ใช้ของดีๆก็แนะนำให้ซื้อในช็อปเลยที่มีหน้าร้านนะครับผมก็ร้านนี้ตั้งอยู่ที่พิษณุโลกครับผมใครอยู่พิษณุโลกก็มาได้แถวอ่าถนนพระองค์ขาวปะเออถ้าจำไม่ผิดแล้วคือแถวแถวตลาดตลาดผักอ่ะเออเดี๋ยวเข้าไปในเพจเขาได้เดี๋ยวผมทิ้งเพจไว้ให้แล้วก็ มีในเพจเขามี map แล้วก็มาซื้อได้นะครับผมมีหน้าร้านหรือว่าทางออนไลน์ก็ร้านนี้ก็มีเดี๋ยวผมทิ้ง ทิ้งช่องทางไว้ให้ครับสำหรับใครอยากซื้อครับผม ก็ ไม่อยากให้ไปซื้อของของก๊อปมาเพราะว่าเกลื่อนตลาดมากตอนนี้ก็โอเคคลิปนี้เอาเป็นเท่านี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
So listen, our four T additive used about every twelve hundred miles is the cure for this kind of thing. In a tank full of gas, you're gonna put whatever size we have. We have two sizes. One treats about up to two and a half gallons. The bigger size treats about up to five point three gallons. And over a tank full, it's gonna dissolve the gum, lacquer, and varnish, clean up your valves, and it's also gonna leave a corrosion protective